วันนี้จะไปร้านอาหารจีนมีชื่อเสียงแถวสถานีอ่อนนุชร้านอาหารชื่อน่ำเทียน by khanta ครับ ต้องข้ามถนน แต่ที่นี่ไม่มีไฟแดงนรกนิดหน่อย แต่ถึงได้ร้านอาหารแล้ว ร้านอาหารนี้ได้รับรางวัลหลายอย่างเมนูเยอะด้วย ตอนที่คนเกาหลีอยากรู้ว่าร้านอาหารจีนนี้อร่อยไหม สั่งข้าวผัดธรรมดา ก็เลยวันนี้ผมสั่งข้าวผัดหมู กินหนึ่งคำแล้วก็รู้ว่าที่นี่อร่อยมากจริงๆ มีกลิ่นกระทะข้าวสั่งทุกเมล็ดมีรสชาติอร่อยด้วย ช่วงนี้อยู่ที่เกาหลี หาร้านอาหารจีนที่ข้าวผัดอร่อยยากมากจริงๆ ก็เลยหลายคนสั่งจาจังเมียนหรือจัมปงไม่ได้สั่งข้าวผัด แต่ที่นี่อร่อยจริงๆ ข้าวผัดน่ากิน ถ้าไม่อิ่มอยากสั่งหลายอย่างแต่อิ่มราคาไม่แพงด้วย ถ้าไม่รู้ว่าวันนี้กินอะไรดี ไปที่นี่กินข้าวดีไหมครับ JC Guide สีดาวนะครับ ขอให้มีวันที่ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ